สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จูนมุมความสุขก็จะชวนเพื่อนๆ มาชมต้นบอนสีกันอีกค่ะ ต้นบอนสีต้นนี้ชื่อว่ายูเรนัสนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะก็จะสวยแปลกตาอีกแบบเลยนะคะ เพราะว่าใบเขาเป็นสีเขียวนะคะ กัดสีเป็นลายจุดสีแดงเลือดนกนะคะ จะคล้ายๆกับสตรอเบอรี่และเพชรพิรุณนะคะ แต่ยูเรนัสนะคะ เขาจะมีความสวยตรงที่ใบเขานะคะ ใบเขาจะออกด่างนะคะ ด่างขาวนะคะ ป้ายเขียวนะคะ แล้วก็กัดสีแดงนะคะ แดงเลือดนกนะคะ เป็นลายจุดๆนะคะ ซึ่งจะไม่กระจายเยอะนะคะ ซึ่งใบเขียวของยูเรนัสนี่นะคะ คล้ายๆเป็นเกล็ดมุกนะคะ เกล็ดมุกนะคะ และส่วนกระดูกใบของยูเรนัสนะคะ เส้นกระดูกนะคะจะไม่เป็นสันขึ้นมาเยอะนะคะ จะเป็นแบบเรียบไปกับใบเลยนะคะ แต่สีของเส้นกระดูกก็จะเป็นสีเขียวอ่อน เด่นขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาถูกด่างด้วยสีขาวนะคะ ส่วนรอบขอบใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวมุกเลยนะคะ เขียวมุกมรกตเลยค่ะ สวยมากค่ะ ต้นของยูเรนัสนะคะก็เลยเป็นชื่อที่มาของยูเรนัสนะคะ ซึ่งมีสีเขียวมุกนี่เองค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เห็นความสวยของยูเรนัสกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบต้นบอนสีต้นนี้ด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่หลงรักบอนสีนะคะ ลองหามาปลูกไว้ที่บ้านอีกสักต้นนะคะ ต้นนี้ก็น่าปลูกเช่นกันค่ะ ยูเรนัสนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะ ใบก็สวยนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ